เรามาในธีมสาววายกันอีกครั้งนะคะ เราจะมาดูว่าคนบนหัวฉันเหมาะจะเป็น ฉันมองเขาว่าเขาเป็นเมะหรือเขาเป็นเคะ ดูเผินๆ อาจจะดูเหมือนเมะ แต่ฉันว่าเขาเป็นเคะได้นะ ขอตอบว่า เคะ เมะหรือเคะ หืม เคะ เคะ เคะแรงมาก เมะหรือเคะ เมะอุ๊ย เขาถูกจิ้นกับใครบ้างวะ ไม่รู้อ่ะ เมะให้เมะให้เมะ ขอให้เมะ เมะหรือเคะ อืม ทรงนี้เหรอ หน้าแอบหวานนะ ให้เคะจะผิดไหม ฉันไม่รู้จักเขาอะ เมะหรือเคะ กลัวตอบผิดโพจังเลยอะ รู้ว่าเขาเป็นเมะเว้ย แต่จะเป็นเมะแบบ ที่เคะ จะต้อง พูดยากว่ะข้าม เมะหรือเคะ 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 คือหน้าเขาอะอาจจะดู เคะมากๆ แต่เราให้เขาเป็นเมะ เพราะว่าแบบออร่าผัวแรงมาก เมะ เมะหรือเคะ สุดท้ายมา เมะดิวะ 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 ใครจะเป็นเค้กของชี ไม่กล้าพูดเลย